เขาประเดิมทุกรอบแหละ
เอาละ
ขาประจำ
อ๋อนี่จะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเขาถึงเร่งเนี่ย
ใช่ตอนนั้นที่มาลงไว้เนี่ย
อ่า
เอาเครื่องมาให้ ใช่มันเป็นมอเตอร์เขาว่าเป็นมอเตอร์อิตาลีครับที่ไปนี่มาแล้วก็ตัวกระบอกเป็นของ6
ใช่ อืม
ล้อตัวใหญ่
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้พามาชมรถคันนี้เลยนะครับ ก็แปลกตาสำหรับผมตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะครับ เป็น Isuzu Dmax นะครับมีทั้งหมด 6 ล้อนะครับ รถคันนี้เป็นรถบรรทุกแกลบนะครับ เอาไปทำก้อนเห็ดนะครับ แล้วก็ส่งตามฟาร์มเห็ดต่างๆ
นิ่งเลย
เพื่อจะเพาะเห็ดนะครับ รถคันนี้นะครับทำที่โคราชนะครับปกติแล้วร้านนี้เขาจะทำพวกเทรลเลอร์พ่วงนะครับแต่ว่าน้าตู่นะเจ้าของรถเนี่ยก็สนใจอยากจะแปลงรถตัวเองให้เป็นประมาณนี้นะครับ
สบายใช่ไหม
แล้วก็ไปคุยกับที่ร้านแล้วก็ให้เขาจัดการให้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการทำรถคันนี้นะครับ ก็แยกเป็นส่วนๆไปนะ ใน ส่วนของระบบช่วงล่างแล้วก็ตัวดัมนะครับ แล้วก็รวมน่าจะไปรวมถึงกระบะด้วยนะครับ ก็ รวมค่าทำแล้วก็ค่าของเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่า คอกนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาจากทางโรงงานนะ ส่วนค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถวิ่งงาน แล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องของ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเงี้ย ก็ต้องไปลงเล่มให้ถูกต้องนะครับ จะมีค่าจดทะเบียนแล้วก็ค่าวิศวกรอีกเนี่ยประมาณนะครับ 50,000 บาท ซึ่งราคาตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งทำเสร็จ แล้วก็กำลังติดต่อกับทางขนส่ง แล้วก็ทางร้านเนี่ยกำลังจัดการให้อยู่นะครับกำลังเดินเรื่องอยู่ ก็เดี๋ยวจะรู้ราคาสรุปอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงเนาะว่าเท่าไหร่แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ผมก็สรุปคร่าวๆไว้ที่ประมาณ
อย่างเงี้ย วันหนึ่งทำดำไม่ เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ยกช้ายกเร็วไม่สำคัญ เพราะทุกอย่างมันยกได้ ถ้าเป็นหน้าเครื่องมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า
350,000บาทไม่เกินนี้นะครับสำหรับ
มันจะกินกำลังเครื่องยนต์เดี๋ยวจะต้องมีสายพานเราต้องไปเปลี่ยนมู่เล่หน้าเครื่องให้เป็น2ร่องอีก
งบประมาณในการทำรถคันนี้นะครับ
อื
มันแปลงเยอะแล้วมันกินกำลังอย่างสมมติเราวิ่งเป็น100
ม
โลอ่ะมันกินแล้วสายพานต้องตึงตลอดนะสาย
อืม
วันก็จะยกไม่ขึ้นอยู่ดี ถ้าเราไอ้นี่นะ
อันนี้ปี12ว่ะ ใช่ป่ะ12ว่ะ
อะไรนะ
เอ๊ะ10ปี12ว่ะ
น่าจะนะทราย
อันนี้ซื้อป้ายแดงมาหรือว่า
ใช่ครับดูโลโก้เลย
โอ้โห ป้ายแดงเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดาวิ่งไม่ไหวแน่
ธรรมดาพี่ไม่ไหวอ่ะ
ธรรมดาวิ่งไม่ไหวแน่
ทำที่ไหนอ่ะ
ไปขึ้นโบกู้ที่ตูม เครื่องซิ่งนี่ของช่างกล้าครับ
อ๋อ ไอ้ช่างกล้าชลบุรีเหรอ
เหนียวดีนะผมวิ่งแสนกว่าโลแล้วนะใครว่าเครื่องซิ่งไม่ทนนะ
อืม อ่า
โบคู่น่ะมันจะได้เรื่องกำลัง
รอบต้นใช่ไหม
มันใช่มันตอบโจทย์รอบ
ตอนออกตัว
มันตอบโจทย์กับผมเนี่ยเพราะว่าผมใช้กำลังเยอะ ในรอบต้น
ตอน อ่า
แล้วก็กลางๆไม่ได้เน้นปลาย F5 เนี่ยไหลอยู่แล้วครับวิ่งดีกว่าอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ ตามการใช้งานเราอะเนาะเพราะว่า
ใช่ผมว่าถ้ารถซิ่งอ่ะไม่ค่อย work สำหรับโบคู่นะถ้าอยากได้แรงนะผมว่าสู้ลูกเดียวไม่ได้
อ่า
F5 ไปเลยอย่างนั้นอ่ะหรือ 04ใหญ่ๆไปเลยอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ มันมี safe ไหมเวลายกขึ้นอ่ะ
safe แม่ร่วงเหรอมีครับ
อ่า
มันมี solenoid กั้นไว้
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อแบตหมดยังเอาไม่ลงเลยครับมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นแหละ
เหรอ
ถ้าไม่มีไฟไปเลี้ยงระบบ safe มัน dump มันเป็น dump ใหญ่ dump 5 ตัน
มันเป็นของอะไรหกล้อเหรอ
ใช่ครับ
อืม
dump 5 ตันก็
ดูให้ดูมุมนะ
ใส่ของ6 ล้อ
อันนี้สุดยัง
สุดแล้วครับ
โอเค เอาแล้วไม้เนี่ยมาลองอะไรอ่ะ
เขาไม่ให้มันกระแทกไม่ให้คัสซีมันกระแทกถ้าเป็นเหล็กมันจะกระแทกตึ้ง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 
อ๋อก็ได้กัน แล้วเดี๋ยวมันก็กินกันนะ
ใช่ไม่ให้มันซับแรง
เราก็ตีนี่ใหม่มารับนะ
ใช่ครับ แล้วก็ทำไอ้เนี่ยบังของเขาให้มันสวยงามแค่นั้นเอง เพราะปกติมันก็จะเหมือนในคันวีโก้ผมอ่ะมันจะล้นๆเพราะแหนบเนี่ยมันเป็นของ พวกเทรลเลอร์
อ๋อเทรลเลอร์พ่วงไอ
มันจะเป็นแหนบสองตับมันจะนี่กันเป็นของเทรลเลอร์พ่วงครับ
ที่เขาคือร้านเนี้ยเขาทำพวกเทรลเลอร์ลากอยู่แล้ว
ใช่เขาทำเทรลเลอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่กระบอก dump เนี่ยจะเป็นของ6 ล้อกระบอก dump ขนาด 5 ตัน
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้พวกมุมพวกอะไรของ
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวล้ออยู่แล้วนะ
ครับเพราะผมไม่ตั้งศูนย์เมื่อเช้าศูนย์ไม่เพี้ยนเลยอ่ะ
ไม่เพี้ยนใช่ไหมดูล้อหลัง
ใช่เพราะว่าปกติเลาะเพลาตั้งเข้ากับมันย้ายแหนบออกมาเลยนะครับเพราะว่าเต้าเดิม เลาะเพลาเดิมจะต้องอยู่ประมาณเนี้ย
เราเริ่มอยู่ประมาณนี้
เพลาเดิมจะอยู่ประมาณนี้
ล้อออก
ถอยออกไปประมาณ80 เซนนะครับ
80 เซน
ที่ต่อเพลากลางอ่ะประมาณ80
เอ้ยแต่คือแหนบเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นของตัว
เซน ใช่เป็นของเขาเลย
อ๋อ
เพราะเต้าแหนบเดิมมันจะอยู่
ของเดิมนี่จะเป็นตับ
เนี่ย ใช่เนี่ยหัวแหนบมันอยู่ทางนี้
อืม อ่าเออใช่มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ ได้ครับ
อันนี้เขาก็ตัด ไปแล้วก็ต่อมา
ใช่
นี่
เขาก็ต่อปลายไปแล้วก็วิ่ง เหล็กรางสี่ใหม่
อ๋อ เอะ
ตูดนะมันจะเหมือนรถ10 ล้อพ่วงรถบรรทุกเลย
เอะแล้วตอนนั้นที่ดาม
ที่ดามนี่ครับรอยดามไม่ล้อไม่ล้อ
ต้องล้อออกป่ะ ไม่ล้อใช่ป่ะ
ผมอยากให้มันแข็งผมเลยไปดามไว้จริงๆไม่ต้องดามก็ได้เพราะเขาจะวิ่งเหล็กสี่ให้อยู่แล้วแต่ผมกลัวว่านี่ผมก็เลยเนี่ยดามไว้เนี่ยรอบที่ดามไว้
อ๋อ
ดามล่างดามบน
นี่เก็บของเพิ่มนะเอ้ยมีข้างเดียวเหรอ
ฝั่งนู้นมันติดถังน้ำมันไงที่เติมน้ำมัน
อ๋อมีคอน้ำมันใช่ป่ะ
ใช่ฝั่งนี้มันจะโล่งไม่มีอะไรเราก็เลยทำฝั่งนี้ ก็บอกเอาใหญ่ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แหละ
เออก็เต็มพื้นที่อ่ะ
ใช่เพราะว่าเผื่อเก็บเชือกเก็บสัมภาระอะไรนิดหน่อย อุปกรณ์ค้อนเทิร์นอะไรพวกนี้